สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจาน่าก็กลับมาอีกแล้วนะคะ หลังจากที่หายไปนานค่ะกับแฮมสเตอร์ค่ะ วันนี้นะคะจาน่าก็จะมากับการรีวิว playground นะคะ หรือว่าบ้านปีนป่ายของแฮมสเตอร์นะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับนี่ค่ะ อันนี้เหมือนจะเป็นผักนะคะ เป็นผักแล้วเหมือนกับเขาอัดเป็นรูปอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆ คนขายบอกว่ามันเป็นของหมานะคะ แต่เขาบอกว่าแฮมสเตอร์ก็กินได้เหมือนกันค่ะจาน่าก็เลยจะเอามาลองดูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจาน่าจะมาแกะเลยนะคะ แล้วก็เปิดฝากัน นี่โอ้ดูเหมือนว่าจะต้องมีประกอบนิดหน่อยนะคะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบ้านค่ะ โอ้โห ดู ไม่ใช่อย่างที่จาน่าคิดไว้อะค่ะ มันดูน่ารักกว่าในรูป ทำไมบันไดเขาไม่เหมือนในรูปอะแต่ไม่เป็นไร อ๋อ ด้านหนึ่งเป็นสไลเดอร์ค่ะเพื่อนๆ อีกด้านหนึ่งเป็นบันได เฮ้ย เจ๋งมาก เจ๋งมาก ด้านหนึ่งเป็นสไลเดอร์อะ เดี๋ยวจาน่าขอลองประกอบก่อนนะคะ อันนี้น่าจะเป็นอย่างนี้ เอ้ย ชุบ ใส่เข้าไปยังไงเนี่ย อ๋อ อย่างนี้ อย่างนี้ นี่ ได้สไลเดอร์แล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเหลือบันได อันนี้ เย้ ประกอบเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้โห เจ๋งกว่าที่จาน่าคิดไว้นะคะเนี่ย อย่างนี้สมมติว่ามอคค่าค่ะเขาก็จะเดินขึ้นมาทางนี้ แล้วก็จะแบบมีรูให้ปีนเล่น แล้วก็มีสไลเดอร์ด้วย พิง แล้วส่วนอาหารผักขนมผักนี่นะคะจาน่าขอเรียกว่าขนมผักแล้วกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแปรงสีฟันนะคะ เอาไว้ให้มอคค่าแปรงฟันค่ะ ไม่รู้แหละ เดี๋ยวเราจาน่าลองใส่ไว้ในนี้ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจาน่าจะลองไปพามอคค่าออกมาเล่นค่ะ แล้วนะคะ ไปเลยมอคค่า ไปสิ ไปเลยไปเลย ไปเลยมอคค่า มอคค่าออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆ เอาไปเลยเต็มที่เลยมอคค่า ไปเลย ขึ้นมาเลย ขึ้นไปเลยมอคค่า ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย ขึ้นไป เดี๋ยวต้องรอให้มอคค่าเขาสำรวจสักนิดนึงก่อนนะคะ น่ารัก น่ารัก นี่เพื่อนๆคะมอคค่าเล่นใหญ่เลยค่ะ ตะกี้จาน่าเห็นมอคค่าเขาเล่นสไลเดอร์ด้วย นี่เพื่อนๆดูสิมอคค่าเขาปีนสไลเดอร์ด้วย นี่ดูสิ น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ไว ตก จาน่าว่ามอคค่าเขาติงตองกว่าอลิสนะ มอคค่าก็ปีนเก่งเหมือนกันนะเนี่ย มอคค่างงและมีรูหลายรูเกิน นี่ตะกี้มอคค่าเล่นสไลเดอร์ด้วย ก็เดินมาอ่ะ มอคค่าน่ารักอะพ่อเนี่ยไม่รีบถ่ายเหรอ
ได้อยู่
นี่มอคค่า เพื่อนๆค่ะคือมอคค่าเขาเล่นสนุกใหญ่เลยค่ะ สรุปก็คืออันนี้ผ่านนะคะมอคค่าชอบค่ะ จาน่าอยากรู้จังว่าขนมผักเขากินไหมอะเหมือนจะไม่กินนะ เอาไม่ออก เดี๋ยวจาน่าจะลองวางไว้ข้างบนดูบ้างค่ะอ่อนหล่น มอคค่าตกอีกแล้วเอ้ยดูดิ เพื่อนๆเห็นไหมคะตะเกียบมอคค่าเขาเดินสองขาด้วยอะเจ๋งมากเลย ค่ะคราวนี้จะน่าจะลองพาอลิสมาบ้างนะคะ นี่อลิสมาแล้วนี่ เราจะน่าให้อลิสสำรวจก่อนนะคะ ไปเลยอลิส ไปเลยไปเลยเย้ เฮ้ยเพื่อนๆอลิสแทะอาหารขนมผักค่ะอลิสแทะขนมผักค่ะเพื่อนๆแล้วเขาก็ไม่แทะแล้ว ให้ว่าอลิสสำรวจ เฮ้ยอลิสเขาแทะขนมผักด้วยอ่ะ มาแล้วมาแล้ว นี่ไงอลิสแทะแหว่งเลย <laughs> ทำไมอลิสลงสไลเดอร์ท่านั้นน่ะตอน ตะเกียบตอนมาค่าลงสไลเดอร์นะคะเพื่อนๆเขาลงแบบฟูบไปเลยอ่ะ ปีนแล้ว ปิดแล้ว มานี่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 เย้ เฮ้ย เอ้ย <laughs> ตะกี้อลิสมาเล่นขนมผัก ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อลิสเอาขนมผักลงมาด้วย ไปเลยชอบ มอค่ามาเร็วมาเล่นบนบ้านเร็วมอค่า มอค่ามาเร็วขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา โอ้ตะกี้มอค่าเจ๋งมากแบบเหมือน โดดเลยโดดเลย <laughs> มอค่าชอบโดดลงมาแล้วแบบตีลังกา อ้าวทำอะไรอ่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับการรีวิวบ้านปีนป่ายแล้วก็ขนมผักของจาน่าค่ะจาน่าก็ยังมีของเล่นน่ารักน่ารักสำหรับแฮมสเตอร์แล้วก็มีแปลกๆอีกเยอะนะคะเพื่อนๆก็ต้องคอยรอติดตามชมนะคะเพื่อไม่ให้พลาดนะคะเพื่อนๆก็ต้องกด Subscribe เลยค่ะกดได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย